อยใหญ่ ใต้ พระสุธาน ในเคหา อารามราชจรดหลวง กระทรวง คลังเอิง ทั้ง พระยา วาสุกรี ผู้ มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศนะบุรพา มัง อีสาน ตลอดทั้ง อุรศีผู้มีชาญ จงดลบันดาล มาช่วยด้วยฤทธา กรานา เทพพยราเจ้า เมื่อได้ฟัง กล่าวอัญเชิญ ที่อยู่ตามลำเนา เขาเคยเนินภู ผา พรางคอย เสด็จลง แล้วตรงมา สู่ยังพื้น พระสุธา ปานาทพีง แล้วเสด็จลง ทรงประทับ คอย ยับยั้ง เสด็จลง ตรงนั่ง ประทับเมื่อ ที่ เพื่อเบิกฤกษ์ให้ชัย ในพิธีนั้น บวงสรวงเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ ณวัดคลองยาง สิริธรรมในวันนี้ ฤกษ์ดีนะ พลันนะ
พุทธังคาภาษาธัมมังคาภาษาสังฆังคาภาษาวันทิตวาอาจริยปะทังอันตรายวินาสติสิทธิพุทธาสิทธิสังฆาสิทธิเตชาชยสิทธิพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังมาตาปิตาครูอาจารยะเทวะสัพพคุณโสติพระวันตุเม อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอนมัสการถึงคุณแก้วสามประการอันเป็นประธานในโลกาพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังแก้วสามประการอันเป็นประธานในโลกาข้าพเจ้านมัสการถึงพระศรีอริยเมตไตรพระสักยมุนีโคดมพระบรมไตรโลกนาถเสด็จมาอยู่เหนือเกศาแห่งข้าพระพุทธเจ้าข้าพเจ้านมัสการถึงพระองค์อันทรงพระธรรมทั้งกรรมฐาน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จบพระปิฎกกันไตรพระวิสุทธิพระวินัยทั้งแปดทนานพระไตรลักษณ์พระอภิธรรมพระทั้งเจ็ดคัมภีร์พระวิภังค์พระสังกินีพระธาตุคาถาพระคาถาวัตถุพระยมกพระบุคคลบัญญัติพระสารีริกธาตุทั้งสิบเจ็ดทนานพระโมคคัลลายานพระสารีบุตรพระอุปคุตพระอนุรุทธเถระพระภควัมบุรีพระอุบาลีพระกัสสปะเถระเจ้าพระพุทธสิกขีพระฉิมพลีพระสังกัจจายนะเถระพระพุทธบาทพระปรมัตถพระเตมิราชพระธาตุพระชินสีพระชินราชพระศรีสักยมุนีพระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์พระเสมาชัยพระอุโบสถพระปัจเจกโพธิ์พระสิริพระเจ้าสิริสุโธทนะอันเป็นพุทธบิดาพระนางสิริมหามายาอันเป็นพระมารดาพระพุทธองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เก้าล้านเก้าโกฏิแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์จบพระปิฎกกันไตรข้าพเจ้าขออัญเชิญพระอิศวรพระนารายณ์พระพุทธกิเนศพระพุทธกินายพระพุยพระพายพระอุมากลาวตีพระลักษมีพระนางขมุนีนางมณีเนขลา ท่านท้าวเวสสุวรรณพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโลกบาลโลกบาลทั้งสี่พระมาตุลีพระหัสกัน